รูอะไรรูอะไร
ตัวอะไรวะ ทำไม
ทำไมมันขยับได้
ปู
เด็กหน่อย
เออยังว่ามันก็นึกว่าตัวอะไรมันขยับได้ปกติปูมันจะนิ่งเนาะ
รูมันใหญ่ โอ้
โอ
ย้
ตัวผู้ตัวผู้
อุ้ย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 ได้สำนี้เนาะ
อืม
เดินหารูปู เดินหารูปู จิ้งหรีดดำ
ไม่มีถูกเลย
วันนี้เรามีกิจกรรมหน้าหนาว กิจกรรมหน้าหนาวทำกันทุกปี มาขุดปูตอนนี้เราอยู่กันบริเวณที่นาใครก็ไม่รู้ นาใครก็ไม่รู้ วันนี้มาขุดปูนากัน ถ้าวันนี้มีปูก็คลิปนี้ก็จะได้เห็นกันทุกคนแต่ว่าถ้ามันไม่มีปูคลิปนี้ก็จะไม่ได้ออก
ต่อไปก็จะหวงเลยกู
มันขายได้ไงเดี๋ยวเขาก็จะห่วงไว้ขุดกันเอง
ต้องดูหนี
รูหายรูหาย
นี่ดูเนี่ยไหนรูปู
นี่เจอได้ตัวมันนี่
เห็นสักรูเลย ขึ้นสายกันเนาะ
ลุกขึ้นมา
ไหนละตัวเมื่อกี้บอกเห็นอยู่นั่นไง โอ้ ตัวปู โอ้คือน่าสงสารแท้
ถุงล่ะ
<laughs> ถังก็ลืมถังใส่ปู ใส่ถุงเอา มันต้องมีไม้อ่ะหนูไม่มีไม้ป่ะลืมไม้ ถึงแล้ว โอ้รู
ดูอะไรวะ
รูลงไปเบ้อเร่อเลย ไม่ใช่รูหนูเหรอ
ไม่รู้
ตัวใหญ่ไหม หนังดำๆ
โอ้ยากเลย
ไม่ใช่สับมันนั่น มันใช่ปูไหมล่ะอ้วน ทำไมมันออกยากล่ะ
จะดีด้วย
เฮ้ย ไหนดูนี่ดู
ตัวเมียด้วยตัวเมียด้วย
ใส่ถุง แม่ดูตัวเอ้ยตัวดีอยู่
มืออาชีพมืออาชีพ
<laughs> หงายท้องหงายไส้
แต่พอใส่ตำส้มแล้ว
ตั้งแต่ลงมายังหารูไม่เจอเลย <laughs> รูหาย โอ้ย
เอ้ยมีเจ็บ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  ถ้าจับโดนตัวมันจะดึงไหลอย่างเงี้ยแต่กุ้งมันหายเลย
เออ
เจ็บ
แม่ได้ตัวปูแล้ว สองลูก
ตัวทำนี่
โอ้ย
ออกนี้ตัว
ลืมเปลี่ยนรองเท้ารองเท้าไม่ work
ไหนลูก
นี่หนึ่งรูนี่สองรู
นี่อุ้ยตัวดีตัวดี
อืม
ให้โชว์กันโชว์กันไอ้ยะ
อ่ะใส่ไอ้
ใส่นั่นแหละ
ตั้ง รูหนึ่ง
นั่นน่ะที่ตีนแม่นะใช่ไหมนะ ไม่ใช่เหรอ นี่รูปู
เอาอันนี้ไม่ใช่รูปูนะรูเขียด
ในละรู
เขียดสองตัวเลย นี่อันเนี้ย
นำกันนะวะ
ไม่ได้ไม้เขาปักอะไรไว้ไม่รู้ อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยแม่เอาไปใส่แปลงผักได้เลย
เป็นเบาเขาขบ
อยากเอาไปใส่ให้ปูดจังเลยวะทำยังไงจะเอาไปได้วะ
ไอ้ที่อุ้ยเด็ก กินกันเลย นั่นตัวไหมหนู
ลึกสุดเลย
มันดูใหญ่จังเลยทำไมมันไม่เห็นเยอะสักที
เห็นหลังแล้ว
ไอ้ที่มือก็อาศัยแบบนี้
ตั้งแต่มายังไม่เห็นรูเลย
นี่เด้อรูนึงหนู
เอาถุงก่อนถุง เฮ้ยถุง เฮ้ยอ้วนมันเกาะปากถุง
พอแล้ว
เห็นหมด นี่รูนึงเด้อ รู้หนูดอก
เฮ้รูเล็กตัวเล็ก ตัวเท่า
หารูปูเจอแล้ว ตั้งแต่ลงมาเพิ่งเจอรูแรกนี่แหละ รูปูหรือเปล่าก็ไม่รู้มีปูเปล่าไม่รู้
นิดเดียว
นี่
ใส่ออกแล้วมั้ง
อะไรออกนะ
ไม่ใช่มันใส่ออกเลย
เฮ้ยมันออกจริงๆ แม่บอกยิ่งใส่ฟางยิ่งออก เดี๋ยวมันตาย มันมีอีกไหมล่ะปู หรือมันตัน
นี่ดู ตัน
โอ้โห ตั้งลึก
นี่
รถจอดอยู่นู่น เดี๋ยวไปดูล็อกอื่น
เดี๋ยวนี้ขุดดีว่ะ
หน้ามันเล็ก
หนูใช่ไหม หนูขึ้นใหญ่แท้
ไหนละไปไหนละรูอะ เฮ้ย รูอะไรรูอะไร
ตัวอะไรวะ ทำไม
ทำไมมันขยับได้
ปู
เด็กลง
เออยังว่ามันก็นึกว่าตัวอะไรมันขยับได้ปกติปูมันจะนิ่งเนาะ
หลุดไปไหน
รูมันใหญ่ โอ้
โอ
ย้
ตัวผู้ตัวผู้
อุ้ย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 ได้สำนี้เนาะ
นี่นี่มือ
อย่ามันหนีบห่วย
ใช่
ไม่มีถุงมือ
คือจะให้มันหนีบนี่แหละ เอมี่ เอมี่ดู
รูตัน
พักผ่อน ไปตำส้มดีกว่า
กลับบ้านแหละ ปูไม่มี ได้ปูสัก10 ตัว ดูไปแค่นี้เด้อ <laughs> ถ้าอยากเห็นได้ปูเยอะๆนู่น ไปตามคลิป ปีที่แล้ว คลิปปีที่แล้วได้ปูเพียบ ไปติดตามดูกันนะพี่ๆทุกคน คลิป ปีที่แล้วได้ปูเยอะ <laughs> หมดแรง <laughs> เก็บอุปกรณ์ <laughs> บ๊ายบาย